สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเล่นเกม Roblox นะคะไปดูกันเลยค่ะ เหมือนว่าเขาขายขนมปังอะไรเนี่ยมีเยอะขนาดนี้เลยนะคะลูกค้าก็มา แต่กัน มีเกลือ เฮ้ยมีตัวนั้นก็มีเหรอตัวนั้นขอกินหน่อยก็ไม่ได้ไม่ให้กินนั่นแหละ ขนมปังฝรั่งเศส น่ากินมากกินจนชอบนะเพราะว่าขนมปังฝรั่งเศสมันอร่อยเยี่ยม สำหรับ Angel TV Unicorn เลย เฮ้ยตัวนั้นสีส้มมี sprinkle สีรุ้งเพราะว่าต้องทำแสงสีรุ้งเป็น sprinkle เหมือนกันนะ เฮ้ยใช่ไหมคะก็เอากล่องมาเนี่ย มาให้เรามาทำอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเหมือนเขาก็มีให้เรากล่องเลยนะคะเนี่ย ไปพร้อมกันเพื่อนมา เฮ้ยอีกนิดนึงก็ถึงแล้วเหรอคะ ไปเข้ามา เฮ้ยมีด ใช่ มีดแหลมคมมากเลย โอเคก่อนเราจะไปต่อ เฮ้ยมีอะไรข้างล่างเยอะแยะไปหมดมากมายเลยนะ อะไรก็ไม่รู้ ไปตรวจกันไปเถอะนะ อีอี อีกกิ๊ก กิ๊กโอ้ย ตายแล้วคะเนี่ย ไม่ทันจะทำอะไรเลยก็ตายได้ยังไงเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่รู้นะแต่ จริงแต่มันเต็งไทย หาจากไหน เฮ้ยมีกวดข้างล่างด้วยเหรอ เฮ้ยมีปากเขาได้ยังไงอ่ะขนมปังปากทำอะไรเนี่ย แค่นี้ก็ไปเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันไปต่อมา ไปไหมเกลือไปมา เฮ้ยฮอตชิคเก้ เอ้ย เราตายแล้วเนี่ย Sausage โอ้ไม่ใช่กดทอด เฮ้ยคัพเค้กก็ชอบหล่นก็หล่นบ่อยออกเหมือนกัน เฮ้ยมี you are not getting out of here alive ฮิฮิฮิเขาก็จะหลอกเราเฮ้ยคัพเค้กเมื่อกี้นี่ไงที่มันหล่นนะคะก็งงไปหมดเลยคัพเค้กเมื่อกี้เหรอเอ้ยอย่ามาเลยนะ เกลือมีเกลือ เฮ้ยเกลือเหมือนว่าที่เราทำเหมือนตั้งแต่แรก เลยนะเหมือนมากแต่ว่าปกติไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ไป เอ้ยมีพวกซอส อะไร เกลือมาโจค่ะ เฮ้ยมีบล็อกด้วยไปกันต่อค่ะ ทำไมมีของพวกของเล่นเยอะขนาดนี้ก็งงค่ะ เอ้ย ไปกันต่อค่ะ เฮ้ยท่อระบายน้ำ มีด้วยเหรอคะท่อ อันนี้เพื่อนเราที่เรารู้จักนะคะก็ชื่อว่า คิงอะไรนะเพราะว่ามันอยู่เกมกับเอ็นเก้ก็เลยไปด้วยกันค่ะ เพื่อนเราด้วย ทำไมไปไม่ได้อ๋อไปได้แล้ว เอ้ย เข้าไปก่อน มีโดนัทด้วย เฮ้ยจะไปไฟต่อเหรอคะ โดนัทเมื่อกี้นี่เองที่เรามาอีกแล้วโดนัทก็ชอบมานั่นแหละงานแหละงานแหละงานแหละอาอาย อาอาย ที่เราตรงนี้แย่คะ อ๋อเดี๋ยวเราลืมเชฟก็เลย มาแบบนี้ค่ะ เอ้ยเราไปผิด เอ้ย ลืมไป ลืมกระโดด เอ้ย อีกแล้วค่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ตายได้เหรอคะเนี่ย พวกตัวนั้น ไปไฟต่อ มีก็ตัวนั้นเมื่อกี้ที่แห้งแห้งอยู่ค่ะเนี่ย แล้วก็ปีนต่อ นี่มีพวกก้อนหินด้วยนะ ขนมปังมีโดนัท มีวักแล้วก็ไปต่อค่ะ เฮ้ยมีแบบเหมือนว่าลาวาสีแดงด้วยนะ เอ้ย เราเริ่มจะถึงเส้นชัยแล้วนะ นี่เราถึงเส้นชัยแล้วนะ แล้วเราก็เห็นร้าน เอา ไม่ใช่ใกล้เหรอ ร้านเบเกอรี่ที่เขาใส่โหดมาก อ๋อหรือเขาเหยียบไม่ได้ เขาไปไม่ได้นะเราต้องออกจากที่นี่ก่อนถ้าอยากเข้าไปข้างในต้องติดอีกอะค่ะแต่ว่าไม่อยากติด ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ bye bye ด้วยบ้านต้นไม้ กับ มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะมีค่ะกับไอศครีมแต่ก็จะไม่ไปหรอกค่ะแองเจิลจะอยู่ที่นี่ตลอดเวลาถ้างั้น bye bye ขอไปก่อนนะ